สัปดาห์ดวงดี
สัปดาห์ดวงดีนะครับ เราจะมาพยากรณ์กันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ ปีมังกร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในตำแหน่งของการงานการเงินความรักตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ เรามาดูคนวันจันทร์กันเลยนะครับ คนวันจันทร์ได้ไพ่เก้าดาบนะครับสำหรับในเรื่องของการงานหมายถึง การตัดสินใจที่เปลี่ยนงานเราจากงาน หรือการรอคอยของงานใหม่ๆ ในลักษณะของคนที่ตกงานว่างงานจะมีการเปลี่ยนแปลงในความเครียดหรือแรงกดดันเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นแล้วจบแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่กำลังคลี่คลายและแก้ไขได้ และสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นจะป้องกันกับอุปสรรคนั้นนะครับ ในลักษณะของการงานถ้าอยู่ในสายอาชีพที่มีความเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาล ประกันเกี่ยวกับสุขภาพ จะดีมากนะครับและถ้าเป็นอาชีพเซลล์จะเกี่ยวข้องกับเซลล์เครื่องมือแพทย์เซลล์ยาหรือเกี่ยวกับสุขภาพเหมือนเดิมนะครับดีมาก ในตำแหน่งของการเงินแรงกดดันปัญหาภาวะความเครียดทางการเงินอยู่ในระบบของการผ่าตัดครั้งใหญ่ในการแก้ไข ในเรื่องของการเงินเข้าสู่ระบบ นะครับและวางแผนให้รัดกุมมากขึ้นในการคลี่คลายปัญหาหนี้ในระบบและนอกระบบ และตำแหน่งของการเงินที่เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพก็จะมีสวัสดิการที่ดีนะครับและไม่ต้องกังวลกับสิ่งเหล่านี้นะครับแต่ไม่ได้หมายถึงมีปัญหาสุขภาพนะครับส่วนในตำแหน่งของ ความรัก นะครับ การเลิกลาสูญเสียผิดหวังในความรักครั้งอดีตจะเริ่มต้นครั้งใหม่ที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์ที่แข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้น ในลักษณะของเนื้อคู่ความรุกความรักนะครับให้อย่ายึดติดกับอดีตเริ่มต้นกับปัจจุบันและอนาคต นะครับการเลิกลาหย่าร้างเป็นเรื่องปกติที่เราจะเจอคนที่ สูญเสียผิดหวังความรักแล้วหรือตัวเราก็เคยสูญเสียผิดหวังความรักแล้วสำหรับคนวันนี้ครับ อ่ะมาดูคนวันอังคารครับ วันอังคารได้ไพ่สามถ้วย นะครับสามถ้วยบ่งบอกถึงการงานสมหวัง การเงินรุ่งเรืองความรักประสบความสำเร็จ ทั้งสามอย่างมีการส่งเสริมในงานเงินและรักเพราะฉะนั้นสามถ้วยหมายถึงการแจ้งเกิดในธุรกิจ การแจ้งเกิดในแบรนด์ของธุรกิจการแจ้งเกิดในการจัดตั้งบริษัทนับและการแจ้งเกิดในงานใหม่ๆเริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่และสำหรับของ การเงินคือมีเงินที่เพิ่มพูมากขึ้นมีรายได้ที่มากกว่ารายจ่าย มีความสำเร็จของความมั่นคงทางการเงินมีเงินเก็บนะครับมีความมั่นคงในการเป็นหลักเป็นฐานช่วยเหลือคนในชีวิตและสังคมได้นี่คือความโชคดีด้านการเงินบวกถึงการมีโชคลาภของการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆในเรื่องของความรัก ได้ความรักที่ครบวงจรสามถ้วยแปลว่าโสดไม่มีแฟนจะเจอเนื้อคู่คู่แท้คนมีความรักกำลังมีข่าวดีข่าวมงคลในการแต่งงานคนแต่งงานแล้ววางแผนการมีบุตรมีทายาทจะสมหวังตามความปรารถนาเหมือนเป็นพรหมลิขิตของคุณนะครับอ่ะมาดูคนวันพุธกันครับ คนวันพุธได้ไพ่แฮงแมนนะครับแฮงแมนปกติหมายถึงว่างงานตกงานไม่มีงานเปลี่ยนงานหรือรองานนะครับสิ่งที่คาดหวังจะ ประสบความสำเร็จแฮงแมนคือแรงกดดันของความทุกข์ไม่มีความสุขจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงไปค้นแสวงหาจากวิกฤตเป็นโอกาสค้นแสวงหาในความสุขสบายกายสบายใจมีความมั่นคงในการงานองค์กรเจ้านายเพื่อนร่วมงานและชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเรากำลังเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมใหม่ทางการงานที่มั่นคงขึ้นครับ นับในเรื่องของการเงินไพ่ใบนี้แปลว่าผ่อนบ้านผ่อนรถ ถ้าอยู่ในช่วงมีหนี้มีสินในการผ่อนบ้านผ่อนรถจงรัดเข็มขัดเพื่อให้ผ่านวิกฤตอุปสรรคในเศรษฐกิจไปได้ แต่ว่าไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นแรงผลักดันให้เรามีความมั่นคงในการรับผิดชอบหนี้สินนะครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่โชคดีนะครับในเรื่องของการคลี่คลายปัญหาหนี้สินและปิดบ้านปิดรถได้อย่างมั่นคงและมีความมั่นคงในทางการงานขึ้นหลังจากถ้าเรามีวิกฤต นะครับที่เราผ่านพ้นและแข็งแรงขึ้น ในเรื่องของความรัก ความหมายก็คืออะไรที่ไม่มีความสุขตัดปัญหาอย่าสร้างภาระให้กับตัวเองอะไรที่มีความสุขให้เลือกโชคชะตาอะไรที่ง่ายคือเริ่มต้นอะไรที่ยากอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะในเรื่องของ โชคชะตาความรักพรหมลิขิตดูไม่ยากนะครับสำหรับ คน วันนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับคน วัน พฤหัสนะครับ คนวันพฤหัสได้ไพ่ตำแหน่งของคลิงถือคทา นั่งบัลลังก์ คิงถือคทานั่งบัลลังก์ในทางการงานคือความรุ่งเรืองทางเจ้านาย ความรุ่งเรืองในตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง จากลักษณะของเด็กทำงานประจำจะกลายเป็นสู่นักธุรกิจ และกลายเป็นสู่ในเรื่องของเจ้าสัว นะครับเพราะฉะนั้นในความสำเร็จของคนวันนี้โดดเด่นโลดแล่นมีความสุขประสบความสำเร็จอย่างมาก นะครับในเรื่องของการเงิน เริ่มต้นจากการสร้างฐานะจนร่ำรวยจนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและร่ำรวยนับไม่ว่าโชคจากการงานโชคจากเสน่หาโชคจากผู้ใหญ่โชคจากอุปถัมภ์และโชคจาก เงินเทวดาและเสี่ยงโชค นับในเรื่องของความรักสมบูรณ์และประสบความสำเร็จ ในช่วงของ ชีวิต นะครับในช่วงของชีวิตอย่างแน่นอนนะครับนี่คือสำหรับคนวันนี้นะครับอ่ะมาดูคนคนวันศุกร์นะครับได้ไพ่ตำแหน่งของ เด็กถือดาบนั่งบัลลังก์เด็กถือดาบหมายถึงโชคชะตาเป็นผู้กำหนดตัวตนที่แท้จริงของตัวเองแปลว่าคุณเป็นคนกำหนดโชคชะตามากกว่าโชคชะตากำหนดหรือคุณเป็นคนลิขิตมากกว่าพรหมลิขิตลิขิตให้งานดีลิขิตให้งานปังลิขิตให้งานเด่นด้วยความอดทนความพยายามและมุ่งมั่นและมีมานะ ซึ่งก่อเกิดความสำเร็จในเรื่องของรายได้บริหารการจัดการด้านการเงินอย่างมั่นคงนะคลี่คลายปัญหาและมีวินัยตัวเองในทางการเงินส่วนใหญ่คนเนี้ยเป็นคนที่เวลามีโชคก็จะมีโชคติดต่อกันเลยแต่เวลาไม่มีก็อาจจะท้อแท้และน้อยใจเทวดาสวรรค์เพราะอย่าเพิ่งน้อยใจไปต่อและเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและคุณยังมีโชคลาภต่อไป ในเรื่องของความรัก เหมือนกับยอมรับความเป็นจริงของความรักได้ไม่ว่าจะผิดหวังก็อยู่กับมันได้ไม่ว่าจะสมหวังก็มีความสุขได้แต่ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือรักตัวเอง โอเคครับ ต่อไปคนวันเสาร์นะครับ คนวันเสาร์ได้ไพ่สี่คทา นะครับในไพ่สี่คทามันหมายถึงความ perfect ของคำว่าศีลเสมอกันในการงานคำว่าศีลเสมอกันในการงานคือความโชคดีด้านองค์กรเจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกน้องลูกค้าศีลเสมอกันหมายถึงธุรกิจที่ทำแล้วร่ำรวยถูกโฉลกถูกจริตศีลเสมอกันหมายถึงว่าทำในสิ่งที่คุณรักและประสบความสำเร็จและ ดวงชะตากำลังบอกว่าคุณค้นหาตัวเองเจอเร็วนับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจงานอิสระอาชีพงานประจำนับรวมถึงคำว่าวิชาชีพประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินคือการสร้างฐานะ จาก วิชาชีพ จากความสามารถในหลายช่องทาง จากการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่จากลูกค้าที่รักคุณและอุปถัมภ์คุณและจากโชคลาภคุณเฮงและปังมากและด้วยบุญของคุณที่คุณสะสมนะครับทำให้คุณมีโชคมีลาภจาก ธุรกิจการงานการเงินและโชคลาภความรักแปลว่าศีลเสมอกันไม่ว่าคุณจะอยู่แดนไกลต่างแดนถิ่นแดนไกลที่ไหนคุณก็จะมาเจอกันและคุณสามารถมีข่าวมงคล เร็วๆนี้ครับนี่คือสิ่งที่โชคดีครับอ่ะมาดูคนวันสุดท้ายครับคนวันอาทิตย์ ได้ไพ่แปดถ้วย <coughs> แปดถ้วยเป็นไพ่ที่ถูกพยากรณ์ในการงานว่าหมดปัญหาจบสิ้นอุปสรรคและเริ่มต้นชีวิตอย่างรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และ เติบโต ในทางการเงินมีแต่ความเพิ่มพูมากขึ้นวางแผนทางการเงินจนช่วงชีวิตตั้งเป้าหมายกับการเกษียณเร็วและมีความสุขกับการใช้เงิน นะครับในเรื่องของความรักแปลว่าอะไรที่เป็นรักสามเศร้านะครับอะไรที่มีแฟนเป็นคนมีเมียมีลูกแล้วคุณตัดใจตัดประเด็นเริ่มต้นชีวิตที่อยู่คนเดียวดีกว่ากินน้ำใต้ศอกเพราะฉะนั้นคุณประสบความสำเร็จในความรักเพราะคุณเป็นผู้กำหนดโชคชะตานะครับว่าคุณมีแค่ หนึ่งเดียวเท่านั้นและยืนหนึ่งเท่านั้นครับสำหรับคนวันนี้ครับจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ